ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องของการใช้ Google Classroom นะครับ ซึ่ง ในยุคปัจจุบันนะครับ ก็จำเป็นสำหรับ การเรียนการสอนในหลาย ๆ ที่ในหลาย ๆ แห่ง ซึ่ง เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการออกแบบการเรียนการสอน สามารถสร้าง งานแล้วก็เก็บผลงานนักเรียนได้ ครับโดยที่เราสามารถประหยัดทรัพยากรไปได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดาษ นะครับ หรือหมึกต่างๆที่เราต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ที่สำคัญนั้นก็ยังมีคุณลักษณะ ที่สำคัญหลาย ๆ ประการ เช่น ประหยัดเวลา นะครับ หรือแม้กระทั่งประหยัดเรื่องของการทำสำเนา ซึ่ง Google Classroom เองเนี่ย ก็สามารถทำสำเนาให้ทั้งผู้เรียนและผู้สอนได้นะครับ โดยอัตโนมัติ โดย ระบบเนี่ยก็จะสร้าง สำเนานะครับของผู้เรียน แล้วก็ผู้สอนไว้ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ ออกข้อสอบตัดเกรดบอกเกรดหรือออกคะแนนให้แก่นักเรียนได้ทราบทันที เราก็สามารถประหยัดเวลานะครับ ประหยัดเวลาไปได้หลาย ๆ ด้านเลยทีเดียว ฉะนั้นวันนี้ก็จะมาแนะนำพื้นฐานเบื้องต้นในการใช้งานว่าเราจะทำยังไงให้เรานั้น สามารถออกแบบการเรียนรู้ที่ง่ายและเข้าใจ ต่อผู้เรียนและ ผู้สอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้อง มีบัญชี Gmail นะครับ หรือบัญชีของ Google นั่นเอง แล้วถามว่านักเรียนบางคนสมัครไม่ได้ สามารถใช้ได้ไหม อันนี้เราก็มีอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่นักเรียนไม่สามารถไม่ต้องกรอกอีเมล เราก็สามารถให้นักเรียนนั้นทำข้อสอบหรือทำปัญหาข้อสอบของเราได้ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูไปทีละขั้นตอนทีละอย่างนะครับ ว่าเราจะสร้างห้องเรียนของเรานั้นอย่างไร เราต้องทำแบบไหน เราถึงจะมีห้องเรียนนะครับ เรามาเข้าสู่เบื้องต้นบทเรียนของเรานะครับ การที่1นะครับ ก็ให้เราเข้ามาสู่หน้าของ Google นะครับ แล้วก็มองไปทางมุมด้านขวามือของเรา 9 จุดตรงนี้นะครับ 9 จุดตรงนี้ คลิกเลยครับ มากดคลิกเราก็จะเห็นเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมี Google Classroom หรือ Classroom อยู่นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลย ครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าใครได้สร้าง Create ห้องไว้แล้ว หรือสร้างห้องเรียนไว้แล้ว ก็จะมีห้องเรียนไว้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้สร้างห้องเรียนวิธีการนะครับ ก็กำหนดนี่ครับ สร้างชั้นเรียน สร้างชั้นเรียน เราก็กดยอมรับกด ทำต่อ นะ ชั้นเรียนเราก็ระบุไปเลยครับ เป็นชั้นที่เท่าไหร่ ห้องเรียนอะไรนะครับ เรื่องวิชาที่สอนนะครับ อย่างเช่น อันนี้ก็เป็น ชั้น มั นิดนึงนะครับ ชั้นมัธยม ศึกษา ปีที่ 2เรามีกี่ห้องครับถ้ามีห้องเดียวก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับมีห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 เราก็ใส่ห้อง เรื่องตรงนี้ก็คือ วิชานะครับวิชาที่สอนนะครับเป็นวิชาอะไรเราสอนวิชาอะไร อย่างผมก็เป็น วิทยาการ นะครับ คำนวณ ห้องเหมือนกันนะครับเราเรียนห้องอะไรเรียนที่ไหนนะครับเรียนห้องอะไรเป็นการสร้างไว้เราก็สร้างห้อง นะครับ รอสักครู่หนึ่งเขาก็จะประมวลผลห้องมาให้ ทีนี้เมื่อสร้างห้องแล้วนะครับสร้างห้องแล้ว เราก็สามารถที่จะเชิญนักเรียนเข้าห้องได้โดยนะครับมีรหัสอยู่มุมขวามือนี้นะครับกด นี่ ให้นักเรียนนำรหัสนี้ไปเข้าห้องเรียน นะครับหรือในกรณีที่ นะครับโดย ให้นักเรียนเข้าห้องเรียนนะครับ สักครู่ ตัดตรงนี้ก่อน ให้นักเรียนเอารหัสนี้ไปเข้าห้องเรียนนะครับเข้ายังไงมาดูทางนี้นะครับ ก็เช่นกันถ้าในกรณีเป็นนักเรียนนะครับเดี๋ยวกลับมาเป็นกรณีของครูก่อนนะครับครูก่อน ในกรณีของคุณครูนะครับคุณครู ดูนะครับเราจะสร้างห้องเรียนยังไงทีนี้เรามาดูการตั้งค่าห้องเรียนนะครับก็จะเห็น กดเข้าไป เรามาตั้งค่าห้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดเกรดตัดคะแนนหรือช่วงชั้นของคะแนนเราจะให้เกียรติเด็กยังไงให้เรามาที่รูปฟันเฟืองนะครับมุมขวามือตรงนี้แล้วกดทีนึงนะครับก็จะเด้งขึ้นมา ตรงนี้นะครับให้เราอธิบาย จุดประสงค์วัตถุประสงค์ของการเรียนต่างๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับ การแสดงนะครับการแสดงแสดงแบบไหนแสดงแบบรายละเอียดเลยหรือแบบละเอียดแบบย่อนะครับนักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ไหมนักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะครับสามารถโพสต์ได้แสดงความคิดเห็นได้นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นได้เท่านั้นครูเท่านั้นจะโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นได้ฉะนั้นเราก็เลือกแค่นักเรียน แสดงความคิดเห็นหรือโพสต์ถามอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้สำคัญเลยครับตรงนี้จะเป็นการตัดเกรดหรือตัดคะแนนนะครับก็จะมี ช่วงของคะแนนนะครับคะแนนรวมเรามีเท่าไหร่นะครับคะแนนรวมมีเท่าไหร่แล้วก็ คลิกไว้คะแนนรวมนะครับหรือเราจะเป็นแยกหมวดหมู่ก็ได้นะครับหมวดหมู่ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันที่ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ เรามาดู อันที่ ผมได้ทำไปแล้ว ครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมได้ทำไปแล้วเห็นไหมครับคำอธิบายชั้นเรียนนะครับ ในวิชานี้ก็เป็นวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ ก็อธิบายไปเลยเป็นเหมือนอธิบายคำอธิบายรายวิชานั่นเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ มาดู การตัดเกรดนะครับ การตัดเกรดผมก็จะนับเป็นคะแนนรวมนะครับ คะแนนรวม ก็แล้วแต่หมวดหมู่นะครับ บางคนอาจจะมีหลาย จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้มีอะไรบ้าง เราก็มาแจกแจงแบ่งคะแนนออกไปตามหมวดหมู่ต่างๆครับอย่างเช่นเนี่ยผมใน การออกแบบและเทคโนโลยีเนี่ยก็มีทั้งหมด5จุดประสงค์การเรียนรู้ ผมก็แบ่งออกเป็น 5 ข้อนะครับ จุดประสงค์ละ 20 คะแนน เราก็สามารถเก็บคะแนนเด็กได้นะครับ เราที่สำคัญเราสามารถกำหนดได้ว่า แสดงเกรดโดยรวมของนักเรียนไหมก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเอง เราสามารถ หาค่าเฉลี่ยได้โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งหาค่าคำนวณแล้วว่า ในทั้งชั้นเรียนเนี่ยเด็กได้เกรด3จำนวนเฉลี่ยกี่คนเกรด4จำนวนกี่คน ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากเสียเวลานะครับพวก Google Classroom เนี่ยก็สามารถกำหนดให้เราได้เลย นะครับ อันนี้ ในเรื่องของการกำหนดรายละเอียดชั้นเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ อย่าลืมกดบันทึกนะครับ ถ้าไม่บันทึกมันก็จะหาย ก็จะเด้งกลับมาหน้านี้ ทีนี้ผมก็ได้สร้างงานไว้แล้วนะครับ สมมุติว่า เรามาดูเมนูต่างๆก่อนนะครับ ด้านขวามือ ด้านซ้ายมือนะครับ คลิกลงมานะครับ ก็สามารถดูได้ว่าอันนี้เป็นชั้นเรียน มีอะไร เรามีกี่ชั้นเรียน มี 1 2 3 ก็คือหน้าแรกเวลาเข้ามาเอง ต่อมาปฏิทิน เราก็จะมีปฏิทินนะครับว่าเรานัดส่งงานเด็กวันไหน สามารถบอกเด็กได้นะครับ นัดได้ว่า เราจะสอบก่อนนอกตารางเรียนไหม เราจะสอบเก็บคะแนนวันไหนนะครับ ก็สามารถให้เด็กนั้นสามารถสอบได้ แล้วก็มอบหมายงานนะครับ งานสิ่งที่เด็กต้องทำ อันนี้ก็คือการงานที่นักเรียนต้องทำนั่นเองครับ เพื่อที่เราจะได้เก็บคะแนนให้นะครับ ต่อมา อันนี้ก็เป็นชั้นเรียนนะครับ อันนี้ก็การตั้งค่าอื่นๆ สามารถ แจ้งเตือนอีเมลนะครับ อันนี้ต้อง ให้แจ้งเตือนมาหาอีเมลทั้งผู้รับผู้มอบหมายงาน แล้วก็ผู้รับส่งงานนะครับ ต่อมาจากนั้น ทีนี้มาดูการเมนูต่อไปนะครับ ก็คือ งานในชั้นเรียนนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นงานนะครับ เราสามารถสร้างงานได้นะครับ สร้างงานอย่างเช่น งานมีอะไรบ้างนะครับ ก็มอบหมายงานหรือมอบแบบทดสอบนะครับ หรือคำถามถามเป็นคำถามเชิง หลังการเรียนรู้สามารถให้เด็กมาวิจารณ์วิเคราะห์เนื้อหาบทเรียนได้ ว่าเขามีความรู้เราจะได้ประเมินผลในเนื้อหาการเรียนรู้ หรือคุณครูนั้น อยากจะนำเนื้อหาบางส่วนบางช่วงบางตอนของเนื้อหาในบทเรียนนะครับมาใส่ได้ ก็เอาเนื้อหาบางส่วนนั้นมาให้เด็กได้ศึกษาก่อนที่เราจะเข้าชั่วโมงการเรียน หรือเราจะ repost นะครับ คือเรา repost หรือ re คะแนนต่างๆ ก็สามารถใช้ตรงนี้หรือเราสามารถเพิ่มหัวข้อเองก็ได้นะครับผมเนี่ยครับเราสามารถเพิ่มหัวข้อใหม่เองได้ เราอยากเพิ่มเป็นอะไร นะครับ ทีนี้ ผมก็จะสร้างงานนะครับ มอบหมายงานแล้วกันนะครับ เป็นการมอบหมายงาน นะครับ เราก็จะสร้างงานนะครับ อันนี้ก็เราก็จะสร้าง งาน ชื่องานอะไรนะครับ ชื่องานเราก็จะสร้าง เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ทดสอบ หลังเรียน เรื่อง อะไรก็ว่าไปนะครับ เรื่องเทคโนโลยี อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะครับคำแนะนำว่าเด็กควรจะต้องกรอกยังไงทำให้ครบไหมนะครับ แล้วก็ กรอกคราวนี้มาดูด้านขวามือนะครับ ในกรณีเรามีหลายชั้นเรียนนะครับ เราก็จะมอบหมาย ให้นักเรียนชั้นไหน อันนี้ก็ติ๊กเป็นนักเรียนชั้น เราจะมอบให้ชั้นไหน ชั้นม.1 ก็ติ๊กชั้นม.1 นะครับ นักเรียนทั้งหมดไหมก็เลือกนักเรียนทั้งหมดนะครับเลือกนักเรียนทั้งหมดเลย ในชั้นม.1 หมวดหมู่คะแนนเราใช้ไหม เราสมมุติว่าเราอยากวัด หมวด วัด ความรู้เขาด้านไหนในสาระการเรียนรู้เราก็ออกไปอันนี้ สมมติว่า วัดด้านที่1นะครับ ด้านอธิบายแสดงการเทคโนโลยีได้นะครับ เทคโนโลยีได้ ก็ 20 คะแนนนะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่า ขออภัยครับ เราสามารถกำหนดได้ว่า จะให้เวลาเขาทำเนี่ยนานแค่ไหนนะครับ สมมติว่า เป็นข้อสอบนะครับ สมมติว่าเป็นข้อสอบเป็นการบ้านอะไรก็ตามก็กำหนดวันเวลานะครับ เราก็เลือกกำหนดเลยนะครับ สมมติ กำหนดตรงนี้นะครับ เวลาเราสามารถกำหนดเวลาได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นข้อสอบในชั่วโมงห้องเรียนหรือข้อสอบกลางภาคปลายภาคเนี่ย เราก็สามารถกำหนดชั่วโมงได้นะครับ ว่าเราสหมดกี่โมงนะครับ เริ่มสอบกี่โมงหมดกี่โมงนะครับ อันนี้ก็ หมด สมมุติว่า หมด 19:00 น.นะครับ ก็จะหมดพรุ่งนี้ หัวข้อล่ะครับหัวข้อมีอะไรไหมเราก็ สร้างหัวข้อใหม่ได้นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อนี้เลย ทีนี้เราใช้เกณฑ์ให้คะแนนไหมใช้นะครับใช้เกณฑ์เมื่อกี้เราได้กำหนดเกณฑ์ไว้แล้วนะครับก็คือเราสามารถใช้เกณฑ์ที่มีอยู่นะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราตรงนี้นะครับสมมติว่าเรายังไม่มีเกณฑ์นะครับเราไปสร้างเกณฑ์ให้คะแนนก่อน ตรงนี้นะครับเกณฑ์ให้คะแนนเดี๋ยว ครับเกณฑ์ให้คะแนนต่างๆ นี่นะครับสมมติว่าเราสร้างงานเสร็จแล้วนะครับ ได้งานแล้ว นี่เราก็จะมากำหนด ข้อสอบนะครับ ขออภัยนะครับเรื่อง มอบหมายงานนะครับเรื่องอะไรนะครับ เรื่องเทคโนโลยีนะครับ หมวดหมู่ นักเรียนชั้นม.1 นักเรียน ทั้งหมดเลยนะครับ สร้างหัวข้อ เกณฑ์ให้คะแนนครับผมได้สร้างเกณฑ์ไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสร้างให้ดูใหม่นะครับเกณฑ์ให้คะแนน เราก็สมมติว่า เกณฑ์ดีมากนะครับดี มากนะครับดีมาก นะครับ ดีมากกี่คะแนนนะครับเมื่อกี้เรา20คะแนนใช่ไหมครับก็10ง่าย16ถึง20นะครับ ดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็น ดีมากนะครับคำอธิบายก็ ถึง20เราก็เพิ่มเกณฑ์อีกนะครับเพิ่มไปเรื่อยจนครบทุกเกณฑ์นะครับ10อันนี้ดีนะครับเราดี คำอธิบายก็ ทำข้อสอบได้นะครับ11ถึง15ข้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดีนะครับ11ถึง15ข้อนะครับเราก็เพิ่มอีก นะครับ อันนี้พอใช้นะครับพอหรือปานกลางนั่นเองพอใช้นะครับก็ เกณฑ์ก็6ถึง10คะแนนนะครับ พอใช้ นี่ก็6ถึง10คะแนน เพิ่มเกณฑ์อีกนะครับเราอยากเพิ่มอันนี้ก็ปรับปรุงนะครับปรับปรุง ก็1 ถึง 5 คะแนนนะครับ ปรับปรุง หรือใครอยากใส่คำอธิบายอื่นๆก็ได้ แล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ กดบันทึก ปึ๊บกดบันทึกตรงนี้ เราสร้างแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ในกรณีเรามีข้อสอบอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเพิ่มข้อสอบหรือ เพิ่มเนื้อหาในกรณีเรามีสื่อวิดีทัศน์ต่างๆ เราก็สามารถเพิ่มสื่อวิดีทัศน์ลงไปได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ สร้างอะไรสร้างจากเอกสารตรงนี้นะครับ เราก็สร้างเลย ก็จะวิ่ง มาอย่างนี้ อันนี้เราสร้างเอกสารนะครับ งั้น เราจะสร้างเป็นฟอร์มนะครับ ไม่ได้สร้างเป็นเอกสาร เราจะสร้างฟอร์มขึ้นนะครับ กดฟอร์ม สร้างฟอร์ม เราก็สามารถสร้างฟอร์มได้ ทีนี้มันมีอันที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูอันที่กับผมนั้นได้ทำได้เสร็จแล้วนะครับ มาดูเรื่อง อันนี้นะครับ ผมทำได้เสร็จแล้ว ก็มาดูนะครับ อันนี้ ผมก็จะกดแก้ไข นี่นะครับ มาดูเรื่องของแบบสอบถามหรือแบบ ทดสอบนะครับ อย่างนี้เราก็กำหนดนะครับกำหนดว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ เมื่อพิมพ์ตรงนี้ตรงนี้ก็จะได้มานะครับ เราก็อธิบายให้นักเรียนตอบนู่นนี่นั่นก็ว่าไป ต่อมาเอาให้เราพิมพ์คำถามนะครับ พิมพ์คำถาม พิมพ์อะไรเป็นนะครับ เราก็สามารถเลือกที่จะเฉลยได้นะครับ นี่ก็กดเฉลยคำตอบข้อไหนเป็นข้อถูก นะครับ ข้อไหนเป็นข้อถูกเราก็เลือกข้อนั้น แล้วกำหนดข้อละกี่คะแนนนะครับ เราก็เลือกไป กดเสร็จสิ้น ทำอย่างนี้ไปทุกๆข้อนะครับ ทุกข้อ เขาข้างบนนี้ก็จะรวมไว้ให้5คะแนนนะครับ อย่างอันนี้ผมทำไว้ทั้งหมด 20 คะแนนใช่ไหมครับ ผมก็จะเฉลยสมมติว่าอันนี้ 5 คะแนนนะครับ ข้อนี้ 5 คะแนน แล้วกดเสร็จสิ้น ข้อต่อไป นะครับ เฉลยคำตอบข้อนี้อีก 5 คะแนนนะครับ กดเสร็จสิ้น บางคนอาจจะไม่ได้ให้เยอะอย่างนี้ก็ได้นะครับ เฉลย อันนี้ก็จะเป็น 3 คะแนนนี่จะเป็น 15นะครับ ข้อนี้เป็นเฉลยเป็น1คะแนน นี่ก็เป็น3คะแนนข้อสุดท้าย เราต้องตอบ2คะแนน กดเสร็จสิ้น อันนี้สมมติว่าเราทำข้อสอบเสร็จแล้วเราก็สามารถไปดูตัวอย่างก่อนนะครับเราก็สามารถดูได้นะก็จะมีคะแนนบอกไว้ ครับคะแนนบอกไว้เราใคร เราสามารถดูได้ว่ามีการตอบกลับหรือยังนะครับมีการตอบกลับมาไหมนักเรียนคนไหนตอบได้แล้วที่สำคัญเราสามารถสร้างชีตเพื่อรวบรวมคะแนนติดบอร์ดอะไรให้เด็กได้ทราบด้วยนะครับ หรือ เราสามารถปรับแต่งธีมต่างๆได้นะครับเราอยากใช้ธีมอะไร เลือกได้อีกเช่นกัน นะครับตรงนี้แหละครับ เรานักเรียนนะครับนักเรียนก็ ถ้าติ๊กอันบนเนี่ยนะครับก็ต้อง ก็จะมีรวบรวมอีเมลไว้นะครับถ้าในกรณีที่เด็กไม่มีอีเมล นะครับไม่มีอีเมลเราก็ไม่ติ๊กตรงนี้นะครับเด็กก็สามารถเข้ามาตอบได้แต่ในกรณีเด็กมีอีเมลเราก็คือเด็กสามารถทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นเมื่อกดส่งแล้วก็จะไม่สามารถตอบคำถามได้อีก ครับแล้วก็สามารถว่านักเรียนสามารถแก้ไขแหล่งจัดส่งได้ไหมดูแผนภูมิสรุปการตอบกลับได้หรือเปล่าเราก็สามารถกำหนดได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถบเครื่องมือทั่วๆไปตรงนี้ไม่มีอะไรครับ นี้ ประกาศคะแนนเราจะประกาศเลยไหมประกาศภายหลังหรือประกาศทันทีเลยนะครับ ก็เพื่อให้ง่ายคุณครูจะได้ไม่ต้องนั่งกด ประกาศผลนะครับก็กดประกาศผลสอบไปทันทีก็กดบันทึกเลยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะให้ดูในกรณีที่เราเป็นนักเรียน เราจะต้องทำยังไงนะครับในกรณีเป็นนักเรียนสมมติว่า ตรงนี้เป็นนักเรียนนะครับ ก็เช่นกันนะครับเข้าห้องเรียน นี่ผมเข้ามาแล้วนะครับห้องหนึ่งห้องชั้นม.1 ก็เป็นนักเรียนนะครับก็กดเข้าร่วมชั้นเรียนคุณครูสามารถนำรหัสตัวนี้ นะครับ นำรหัสตรงนี้ ให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนกรอกโดย นักเรียนกดเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับก็จะขึ้นให้เรานั้นกรอกรหัสขึ้นมานักเรียนก็กรอกรหัสก็สามารถเข้าชั้นเรียนได้เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนักเรียนก็จะเข้ามา ดูชั้นเรียนของตัวเองเห็นนะครับ ก็จะมีงานที่เกิดขึ้นมานะครับนักเรียนทำงาน นักเรียนก็กดไปเลยคลิกเข้าทำงานนะครับนี่ ก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนของงานชิ้นนี้อยู่ นะครับว่าเกณฑ์คะแนนเป็นอย่างไรบ้าง นะครับนักเรียนก็กดทำงานเลย ก็ นักเรียนก็จะตอบนะครับตอบผิดตอบถูกก็ว่ากัน ทีนะครับ คุณ เสียงสื่อบุคคลใดใช้เทคโนโลยีไม่คุ้มค่า ข้อใดหมายถึงเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นข้อใดเป็นกิจวัตร ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ข้อใดไม่ใช่เทคโนโลยีการศึกษา แล้วนักเรียนก็จะกดส่งนะครับ นักเรียนก็จะดูคะแนนของเขาทันที ว่าเขาได้กี่คะแนนไหมครับ เขาก็ตอบถูกกี่ข้อแล้วก็จะพร้อมกับเฉลยทันทีคุณครูก็สามารถเก็บคะแนนนักเรียนก็รู้คะแนนรู้ผลการสอบตัวเองนะครับก็สามารถได้คะแนนน้อยก็ไปติดต่อคุณครูขอ สอบแก้ตัวได้นะครับอันนี้เป็นระบบทีนี้เมื่อ กลับมาที่คุณครูครับแล้ว นี่นะครับก็จะมีคนส่งมาแล้วเห็นไหมครับ ส่งมาแล้วเรามาดูเขาส่งมา เป็นอย่างไรบ้างนะครับนักเรียนส่งงานมาแล้ว นะครับ ก็จะเห็นการตอบกลับนะครับงานตอบกลับมาแล้ว ที่นี่นะครับ ก็มาดูแต่ละข้อว่ามีเปอร์เซ็นต์การตอบถูกผิดถูกเท่าไหร่เท่านั้นหรือนักเรียนตอบผิดตอบถูกข้อไหนมากที่สุดนะครับ เราก็สามารถที่จะส่งงานคืนนักเรียนได้นะครับ เราไปดูแล้วคนนี้ เราก็สามารถดูประวัติของนักเรียนคนนี้ได้นะครับ เราให้คะแนนเกณฑ์เขาเท่าไหร่นะครับเราไปดูกลับไปดูทีนะว่าเขาตอบได้เท่าไหร่ อย่างนักเรียนคนนี้ได้13คะแนนนะครับได้13คะแนน เรา ก็ส่งคะแนนตรงนี้นะครับ เป็น 13 คะแนนอยู่ช่วงไหน เราก็มาดูช่วงคะแนนนะครับ เราอยู่ในช่วง D ใช่ไหม เราก็กด D ให้เขานะครับ แล้วก็ลงคะแนน 13 ส่งคืนไหม เราส่งคืนเราก็สามารถ ส่งคืนเราก็คอมเมนต์ได้นะครับ ส่งคืนไป นักเรียนก็จะได้งานคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าก็จะมา แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ